โอเคครับผมก็ต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับอยู่กับผมตั้ง โนนทอง วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม Legend of Stick ครับผม เป็นเกมเก่าแล้วแหละ ไม่รู้ว่าใครเคยเล่นหรือเปล่า นี่เข้ามานะแรกจะเป็นประมาณนี้นะ แล้วผมจะให้ไปดูตัวละครของผมก่อนนะนี่กดที่ฮีโร่ ผมก็ มีหมดแล้วนะ ไม่ได้เล่นโปรนะจะหาว่ากูเล่นโปร นี่ ถามว่าส่วนตัวชอบอันไหนที่สุด ใช่แล้ว อันแรกซามูไรนี่ซามูไร มีทุเรนด้วยดูทุเรนทุเรน นี่ทุเรน นี่มันเหมือนทุเรนดีนะ นินจาอันนี้น่าจะเป็นมูลาดมูลาด <laughs> อันนี้อะไรเทลเทลเทลใช่เทลเทล เจ้าแม่กาลีเหรอเอ้ยไม่ใช่นาตาย่านาตาย่า ฟฟฟฟเออตัวเหี้ยอะไรวะเนี่ย ตัวเหี้ยอะไรเนี่ย มาสเตอร์ เออมันชื่อมาสเตอร์ ต้นฉบับอันนี้เรื่องไร้เทียมทาน เจ้าชาย ก็ที่น่าจะเป็นโมทอสเมื่อกี้เนี่ย อันนี้เป็นตัวอะไรวะ อีรันดอร์ไม่ใช่ธนู อะไรเนี่ยเออ อันนี้แอทริก ใช่แอทริกผม เออ ใช่อันนี้เทนเทน โอมาเดปาร์ตี้ ตัวเหี้ยอะไรก็ช่างมันเถอะเอาเป็นว่าผมจะให้ดูเลยว่าตัวของผมมันเก่งขนาดไหนอันนี้ระดับ อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่รู้อะ แต่มันมีระดับสามระดับอันนี้เป็น normal ใช่ไหม normal แล้วก็ อะไร easy แล้วก็อะไรไม่รู้นะมันมีอยู่สี่อันนั่นแหละปกติก็มีสามอันดี normal แล้วก็ easy แล้วก็ hard นี่มันโชว์ดัน นะ ตามจริง ถ้าประมาณเวลสิบอะมันจะตีไม่เข้าเลยก็ว่าได้มันจะตียากหน่อย แต่ดูผมเอามาตัวเดียวแล้วเนี่ยตามจริงเขาให้เอามาได้สามตัว แต่ผมจะเอามาตัวเดียว ปิดเสียงจะเออ ปิดเสียงเอาเอฟเฟกต์ไว้อย่างเดียว นี่แค่กระจอก ไปดูบอสครับผม นี่ ก็กระจอกอยู่ดีอะครับน้องๆ ก็มันกระจอกมันก็เลยได้ของน้อย ถ้าอยากได้ของดีๆ มีอยู่สองวิธีก็คือ ไม่เข้าไปเล่นเนี่ยด่านสุดยอดเลยเนี่ย ผ่านยากเหมือนกันนะเนี่ย แล้วก็ เข้ามาเล่นเนี่ยด่านเนี่ยเออ มีทั้งหมดห้าเลเวล นี่เอาไปแลก ถามว่าดีไหมเหรอ มันก็ดี ดีใช้ได้ แต่ผมยังไม่ได้ครบสักอันเลย ได้แล้ว อันนี้เข้าไม่ได้ อันนี้อันนี้ มาขุดอุโมงค์ ไปไหนดีวะ ผมไปแทบจะทุกทางเลยวะ อันนี้มันทำอะไรได้ วาร์ป มึงวาร์ปให้กูไม่กี่ช่องเนี่ยนะ เฮ้ยอะไรครับเนี่ยไอ้แค่เลย โอ้กูไปข้างบนดูดิมีอะไร ตามหาหีบครับผม หีบมันก็จะมีของอยู่ ผมก็งง อันนี้ผมก็เคยมาแล้วนะ <laughs> เดินไกลเลยมึง <laughs> สำรวจให้ทั่วสำรวจให้ทั่ว <laughs> โอ้โหอย่างเลย ตรงไหนยังไม่มีหีบวะ จะถามว่าไปหมดยังไปหมดแล้ว นี่เดินได้เดินแม่งได้แทบทุกที่เลยตอนเนี้ย ขุดไปนิดไปหน่อยก็ทะลุกันแล้วเนี่ย อือฮึ แถวนี้ไม่น่าจะมีป่าวะ เดี๋ยวขอขุดลงไปดูแป๊บนึง หาหีบป่ะหาหีบ โอ้ไม่ได้ของ อือฮึ ได้อยู่ ไม่ดีไม่มีอะไรเลย นี่เศษชิ้นส่วนเอ้ยมันไปต่อได้เลยวะ ไปได้ระเบิดสวย ตันแล้ววะ เราไม่มีตรงอื่นไปแล้วเว้ย ไปอีก ข้างล่างนี่ไม่รู้ว่า ข้างล่างนี่ก็ไม่น่าจะนะก็ มันก็ เฮ้ยรู้ว่ามีวะทำไมลึกแปลกๆ จะต้องเป็นราชาโจรสลัดให้ได้เลยไม่เกี่ยวไอสัตว์คนละเรื่อง หาสมบัติมันพีชนี่ เฮ้ยนี่ไงนี่ไงหีบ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  โอ้เดี๋ยวคูณหกครั้งไปถึงไหมวะ ระเบิดก็จะประมาณนี้หนึ่ง สองสาม อุ้ย พอดีเลยมั้ง น่าจะพอดีนะหนึ่ง สอง สามพอดีพอดี สี่ ห้าพอดีเป๊ะ กูได้ระเบิดอีกอันนึงมันคุ้มกันตรงไหนนะอ๋อก็อย่างน้อยกูก็ได้ ตรงนั้น ท่านผู้ชมดูนี่นะเว้ยเดี๋ยวไปตรงเป้อันนี้ มาวัตถุดิบ ดูนี่นะเว้ย เห็นของอะไรพวกนี้ไหม เห็นไหมมันขายราคามันจะเป็นศูนย์บาทหมด ศูนย์บาท ศูนย์บาท แม้แต่ชิ้นส่วนก็ยังศูนย์บาทดูพวกหินระดับดาวนะก็ศูนย์ อันนี้ก็ศูนย์ เนี่ยศูนย์บาทหมดเลย แบบไม่มีค่ามาก เวลาจะเอาไปขาย แต่คุณดูเว้ยระดับนี่ สมุดเวทไม่มีค่า หินอัพหินอะไรไม่มีค่าหมด ดูหินธรรมดา หินธรรมดาแม่งชิ้นเป็นพัน แล้วกูตีบวกสูงสุดไป เนี่ย กูจะได้แปดหมื่นหก แต่มันยังมีอีกอย่างหนึ่งที่แรงกว่าก็คืออันนี้ ไม่ขายชิ้นได้เท่าไหร่นะหนึ่งสิบร้อยพันหมื่นแสนล้านเลยหรอ ไม่แค่แสน ได้เป็นห้าล้านห้าถ้าผมจะขายตอนนี้ ผมขุดได้เยอะผมก็ขายละไอ้ไหมเงินผมมีเยอะผมไม่ใช่โป๊ นะไม่งั้นผมก็เก้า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 แล้วแหละ สัตว์เลี้ยงสัตว์เลี้ยงพูดนี่พูด ผมใช้เป็นตัวนี้ สุนัขปีละ เปรเปรแปะอะไรช่างแม่งเถอะ กูเรียกว่าชิบะ เป็นไง เฟี้ยวจัดเรียกชิบะแม่งเลย <laughs> อะไรวะ ไหนคือไหนวะ เราจะเป็นพูดนางฟ้า มันไม่เกี่ยวแล้วผมว่าจะเลือกตัวไหนแล้วแบบว่าเวลอ่อนหรือเวลกากมันแล้ว มันแล้วแต่ว่าเราจะอัพตัวไหนอ่ะนี่เห็นไหม ข้างบนมันจะไม่ลดเลยนะผมจะสวมใส่ เห็นไหมข้างบนจะไม่ลดเลย กดติดตามอ่ะ ข้างบนจะไม่ลดแล้วแต่ว่าเราจะใช้ตัวไหนอ่ะแล้วผมชอบเป็นชิบะ น้องผมมันใช้เป็นเออมังกรเขียว มังกรเขียวเท่ป่ะไม่ค่อยนะ มังกรโอ้ยอันนี้เท่เท่ นกไฟอ่ะ ก็มีเอฟเฟกต์ไฟ ปีศาจนี่ยิ่งเท่เลยนี่หัวไม่เป็นออร่า แล้วดูนางฟ้าก็ก็มีขนนกร่วงโรย แต่ผมก็ใช้เป็นชิบะอยู่ดี วันนี้ผมก็จะพาทุกคนไปตีบอส พูดมานานแล้วไอ้อยากไปตีบอสสักทีนี่ เอาไปสองตัวครับผม เอาไปตัวเดียวไม่ได้ไอ้บอสด่านนี้เก่งแข็งด้วย พากันไม่ตายยังไงก็ไม่รู้ รอมันโหลดแป๊บ มันโหลดค่อนข้างช้านะผมว่า ถ้ามีเน็ตหรือไม่มีเน็ตก็เหมือนเดิม ช้า เน็ตแรงระดับโลกก็ช้า มันเหมือนกับแบบว่าโหลด map อะ โหลดผีโหลดผีไม่เกี่ยว เอาให้ช้าเกินมัน นินจา เออใช่ผมก็มีตัวนินจา แต่ผมไม่ค่อยชอบอะ skill หนึ่งมันไม่มี damage เออ กูก็ลืมไป กูจะเอา skill หนึ่งทำไมทำไมในเมื่อกูเปิด ulti ได้ น่าสิเราจะใช้ skill หนึ่งทำไมวะ กูจะย้ายพลังจากทุก skill ไปใส่ ulti หมดได้หรือเปล่าเนี่ย ว่าใส่ทีเดียว ulti แบบ damage แรงๆเลยอะ เพราะ skill อื่นก็ไม่ค่อยได้กดนะ นี่เป็นด่านไฟ นี่คือฮีโร่ทั้งหมดที่เรามีโอ้ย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  แล้วคนจะเห็นว่ามันเก่งอะแต่จริงมันไม่ได้เก่งนะแต่อย่าปล่อยให้มันได้เปิดก่อน เราต้องเปิดก่อนมันนะครับ นี่หัวหน้ามาละ ราชินีแห่งเพลิง เว้ย มูลาดเข้าไปปาดครับผมปั๊บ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  มันหนีมันหนีมันหนี อุ้ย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 เจ็บเจ็บตอนนี้ damage แรงจริง ตอนนี้โดนตอนนี้ damage แรงมาก damage พวกกูเข้าเป็นแสนมันแทบไม่ตาย damage มันเข้ากูทีละพันกูจะตายแล้วเนี่ย damage สีม่วงคือ damage มันนะครับส่วน damage สีแดงคือ damage ของเรานะครับ ไม่ชนะวะ ก็คือโอ้สามหมื่นเก้า มันก็จะมีให้เลือกว่าจะออกหรือว่าจะเล่นต่ออีกสิบเพชร เพชรคุณรัวๆไอ้น้อง ช่วงนี้ที่บอกเลยกระจอกมาก ลาดมาฟังเลยนะ ตูม คนไม่ต้องพูดว่าตูมเลยวะ ตูม น้องดอกกุหลาบกูจะตายแล้วนั่น ข้ากับสามวิญญาณ ห้าวิเอาให้ลงห้าวิเอาให้ลงห้าวิเอาให้ลง ห้าวิเอาให้ลง ได้ยินเสียงของของอย่างเยอะ แทบหลุดเลย ของเยอะจริง แต่เสียดายด่านนี้มันไม่ได้แบบไม่ได้เงินไม่ได้เพชรแล้วก็ เขาเรียกอะไรไม่ได้เวลนะมันก็เลยไม่ค่อยดี ด่านดีที่สุดก็คงจะเป็นเออ ใช่ด่านนี้เหมือนเดิม อันนี้จะเป็นด่านสามสิบห้านะผม นี่ จะเล่นให้ดูเลย ว่ามันมันก็ไม่ได้ยากนะด่านพวกนี้แต่ว่ามันมันเหมือนจะกินเวลานิดๆเพราะว่ามันยาว แต่มันก็คุ้มนิดหน่อย นิดหน่อยเลยเหรอวะ ดาบตัดสามพันโลกนี่วิชาโซโลเลยนะ วิชาดาบเดียว เอา สามารถสลับตัวเล่นได้นะนี่ เป็นไงนินจาเอ้ยซามูไรเท่ โดดจ้วงสกิลพายุ เอา ฟัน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 แล้วก็ฟันพายุ ได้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  ด่านพวกนี้ค่อนข้างที่จะยากนิดนึงก็ไม่ยากที่ผิด มันค่อนข้างยาวนิดนึง แต่ก็จบแล้วแหละ ตาหนึ่งก็ได้ประมาณ สองหมื่นกว่าเลยนะสามหมื่น ประมาณนั้น ถ้าใครอยากเล่นให้มันคุ้มจริงๆควรจะไปเล่นด่านนี้ ด่านนี้เลยเนี่ย จะเล่นให้ดู เอาด่านหนึ่งก็พอแล้วมันเล่นง่าย ด่านอื่นยากชิบหายเลย สมัยก่อนผมยิ่งไปตีมันเลย เลือดเลือด เขาเรียกอะไรวะ มันเป็น ลูกน้องมันอะแทบไม่ลดเลย ลูกน้องแม่งตีผมสองทีตาย ลูกน้องแม่งอย่างแข็งแกร่งอะ ถ้าวัดแล้วมันก็น่าจะประมาณด่านห้าสิบ ประมาณด่านห้าสิบได้เลย ใช่ เพราะว่าประมาณด่านห้าสิบ เขาดูนะ เพื่อนอาติใส่ลูกน้องนี่เห็นไหมลูกน้องแทบไม่ตาย ต้องใส่ประมาณสักสองสามรอบมันจะตาย แต่เราต้องเปิดก่อนที่มันจะเปิดเราครับผม ไม่งั้นเราจะเสียจังหวะมาก อืม ต้องจะให้เปิดก่อนนะต้องเปิดก่อนมันนะผม เดี๋ยวให้มันเปิดก่อนนะเอาของเอา เอาเฮ้ยใจเย็นน้อง น้องจะตีพี่ทำไม ดูชิบะดิ ชิบะแม่งลอยได้ เราก็อาจจะงงว่าตัวไหนเป็นตัวไหน ผมก็งงเหมือนกัน ผมก็เปิดไวๆ นี่ไงบอส มาสเตอร์ มาสเตอร์เป็นบอส เวลาเราตีบอสอะ บอสมันจะเนี่ยเป็นอย่างเนี้ย แล้วพอบอสเสียจังหวะ เราบอกเลยว่า ตะลุมบอสด้วยกันเนี่ย แตะแม่ง เข้าไปฟันเลย จะฟันให้หน้าแหก อืม โอ้โอ้ นี่บอส มึงเก๋าบอส มึงเก๋าเหรอบอส นี่เลเวลตั้งห้าพัน ผมก็เลเวลห้าพันนี่มันได้จริงหรือเปล่าวะ มันไม่เพิ่มเท่าไหร่เลยนะ นี่ก็จะเป็นตรงออกอาวุธ อ่า ตอนนี้เวลเลยวะ นี่อันนี้ก็เวลสามสิบเจ็ด แล้วก็เวลสามสิบหก ทูเรนเวลยี่สิบ จาเวลสิบเก้า ฮันเตอร์ นักล่า เทล เก้า นาตายาเวลห้า มาสเตอร์ ตัวตีเมื่อกี้น่ะ เวลสี่ เจ้าชาย เวลสี่ ไอ ซี ยู บอย เวลสอง ดาร์กเวน หรือเขาเรียกอะไร แอทริก เวลสอง แล้วนั้นก็จะเวลหนึ่งหมดเลย นี่คืออะไรเล่น ผมนึกว่าไอ้สีทองนะเห็นไหม เป็นอันที่เลที่สุด แต่มันไม่ใช่เว้ย มันคือสีแดง สีแดงคือเลที่สุด ดูดิ ถ้าเราจะขายดูเราได้เท่าไหร่ ร้อยสิบร้อยพันหมื่นแสน โอ้ล้านสอง โอ้ รวย รวยชิบหายเลยแหละ อือฮึ แต่ผมมีแค่ระดับสีทอง สีแดงผมมีแค่อันเดียวคือรองเท้าส้นติงนี่แหละ ดูดิ มันบวกเลื่อนให้เป็นหมื่นอ่ะ นี่ ถ้าใครอยากได้ของก็มาสุ่มแถวนี้ มันไม่เกี่ยวว่าเราไปสุ่มกี่ดาวนะผม ไม่เกี่ยวที่ว่า มึงอะเวลถึงเท่าไหร่ ถ้าเวลสิบก็จะใช้สองดาวได้ เวลสิบ ผมประมาณเวลสามเจ็ด ยังใช้เวลห้าดาวไม่ได้ ใช้ได้แค่สี่ดาว เอานี้หนึ่งดาว เรามาหาของแดงดู มันไม่มีของแดงอะส่วนใหญ่จะเป็นเนี่ย ถ้าเป็นก็จะเป็นทอง ฟ้าทอง เอ้ยทอง ก็ไม่ค่อยมีอะไรดี ทอง ทอง เป็นทองที่ไร้ค่านะครับ ไม่ค่อยมีอะไรดีเลย สี่ดาวไปไหม ถ้าได้แดงสักอันน่าจะดีมากเลยนะ แก้ดวง แก้ดวง มีทองไหม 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 ไม่มี ทองยังไม่มี อ่า ไปสุ่มห้าดาว ผมก็ไม่รู้ว่าจะสุ่มไว้ทำไม กูก็ใช้ไม่ได้อยู่ดี แต่ตั้งหน่อยก็ใช้ได้ละ เหลือไม่แค่ไม่กี่เวลเอง กระดูกเวท คืออะไรวะ กระดูกเวท ไม่มีทอง ทองจะเป็นอะไรที่หายากมากในเวลห้า เกลือ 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 เปิดมา ห้าร้อยเพชรไป เอา เอาค้างหรือเปล่านะ ไอ้สัตว์จะบอกว่าค้างนะ เอามาละ ก็ยังไม่มีของดีอยู่ดีวะ อาวุธ อือฮึ เวล เลเวลห้าสูงสุดเป็นอันนี้ ฮะ เอช พี เก้าร้อย อันนี้มันก็สูงสุดแล้วใช่ไหมเนี่ย เอานี่ไง เฉพาะเลือด กูจะใช้แค่เลือดเนี่ย เจ็ด โอ้ เจ็ดพันสอง ถ้าเวลตันก็จะประมาณเวลสี่สิบ ไม่สี่สิบดิ สามสิบ ไม่ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า อือฮึ ไม่มีทองนะ ถ้าอยากได้ทองต้องนี่ เก็บมาแลกเอาดิ เวลห้า เก็บมาแลกเอา อย่างเท่เลย แต่ละอย่าง เฮ้ยผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอกราบลาแล้วผม เพราะว่า มันก็นานแล้วนะ เดี๋ยวพวกมึงก็ต้องไปทำนั่นทำนี่อีกเลย ไป สวัสดีครับ